โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนวิธีการเปิดใช้งานโหมดพักร้อนใน Shopee Shop นะครับ และวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำการเปิดใช้โหมดพักร้อนได้นะครับ โอเคครับจะขั้นตอนแรกเราก็ให้เราเข้าไปที่ แอป Shopee เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับโอเค จากนั้นก็ให้เราไปคลิกตรง ชั้นไปเลย โอเคจากนั้นก็ไปที่ร้านค้าของฉันคลิกไปเลยนะครับ โอเคจากนั้นก็มาที่ Marketing นะครับโอเคตรงที่ผมวงไว้นะ เราก็จะมาเช็คโปรโมชั่นว่าเราติดโปรโมชั่นอะไร อยู่นะครับให้คลิกไปเลยนะครับและทำการตรวจสอบว่า โปรโมชั่นอะเราเปิดไว้ มันติดโปรโมชั่นอะไรบ้างและก็ให้เราทำการกดสิ้นสุดโปรโมชั่นลงทันทีนะครับถ้าเกิดมันมีโปรโมชั่นที่ติดอยู่นะครับโอเคครับผมก็จะไปทำการ สาธิตให้ดูนะครับโอเคเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคเข้ามาหน้านี้เลยเห็นไหม ให้เรากดตรงกำลังดำเนินการใช่ไหม ตัวนี้ด้านบนอ่ะ โอเคกดเข้าไป ก็จะมี ที่เราติดโปรโมชั่นอยู่เห็นไหมให้เราทำการ กดสิ้นสุดทันทีครับ โอเคสิ้นสุดโปรโมชั่นยืนยัน โอเค อีกอันนึงก็ให้กดสิ้นสุดทันที ยืนยันโอเคเห็นไหม แค่นี้ จากนั้นเราก็จะไปทำการตรวจสอบ โปรโมชั่นอื่นๆโอเคตัวนี้เป็นโค้ดที่ทาง Shopee เขาทำการได้ เซตให้เรานะเราจะไม่สามารถที่จะปิดได้ไม่เป็นไรตัวนี้เขาก็ ข้ามไปก่อน ไปตรวจสอบดู flash sale มีไหมไม่มี broadcast ไม่มี การติดตามร้านค้าโอ เคกำลังดำเนินการอยู่ก็ให้เรากดสิ้นสุดทันที โอเคมีโปรโมชั่นอะไรไหม กดเข้าไปเช็คดูให้หมด เห็นไหมดำเนินการอยู่กำลังดำเนินการอยู่ก็ให้เรากดสิ้นสุด โอเค เช็คไปส่วนลดมีไหม โอเคตอนนี้หมดอายุกันหมดแล้ว กดส่วนลด โอเค เราก็ back กลับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ตั้งค่าด้านบนไหมที่ผมวงไว้ โอเค เห็นไหม โหมดพักร้อนอ่ะ ให้เราทำการเลื่อน เปิดทันทีเลยนะ เห็นไหม เปิดทำงาน เห็นไหม ให้เราคลิกไปเลย คลิกเลยครับ เปิดทำงาน โอเค แค่นี้ โหมดพักร้อนเราก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดได้แบบสบายๆเลยครับ โดยแบบว่า เราก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องจะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าทันหรือไม่ทันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะสามารถมองเห็นสินค้าเราในร้านเรานะครับ แต่ไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าในร้านเราได้นะครับ โอเคนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ